สัก
อ่ะมาอีกแล้วหนึ่งสายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอุ้มอิมครับ
ครับ สวัสดีครับ จากไหนครับ แนะนำตัวได้นะครับ
ผมแบงค์นะครับ อยู่สมุทรปราการ
คุณแบงค์สมุทรปราการนะครับ วันนี้มีความรู้สึกอะไรเผยกับน้องอุ๋งอิงบ้างนะครับ พูดมาได้เลยนะครับ ชอบน้องตรงไหนอะไรยังไงครับ
ผมดูไลฟ์สดอยู่ครับเดี๋ยวผมปรับอารมณ์แป๊บนึง
ครับผม คุณแบงค์สมุทรปราการนะครับ
แค่ฟังเพลง น้ำตา
แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ไหนใครร้องไห้ตามคุณแบงค์พิมพ์หนึ่งมาหน่อย <laughs> แค่ฟังเพลงที่อุ้มเปิดเมื่อกี้ใช่ไหมครับคุณแบงค์
ใช่ใช่ คือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ครับ
ตุก
ครับ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวปรับอารมณ์แป๊บนึง
<laughs>
ผมตามน้องเข้ามาตั้งแต่มาวันแรกที่มันขึ้นเวทีออดิชั่นเนี่ย
ครับผม
แล้วผมก็เคยฟันธงว่าเด็กคนนี้จะดัง
ครับ คุณแบงค์
แล้วผมก็ตามดูการดำเนินการของบอสโจ
ครับผม
แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันบอก ตกใจอะบอสโจทำไมทุ่มเทขนาดนี้ งงมากเลยเขาทำทุกวันเพื่อเด็กคนนี้
ครับผม
และตอนนี้ผมก็รู้แล้ว ว่าทำไมเราต้องทำขนาดนี้
ครับ ล่าสุดพี่แบงค์ร้องไห้
ไปต่อไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไปก่อนไม่ไหวแล้วครับ
แค่นี้แล้วก็
โอเคครับ ขอบคุณคุณแบงค์นะครับคุณแบงค์วางสายไปแล้ว เนื่องจากน้ำตาไหลเนาะก็ นั่นแหละครับ เป็นความรู้สึกนะครับที่ FC มีต่อน้องนะครับ ฟังเพลงน้องปุ๊บคือร้องไห้เลยนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ ก็ ไม่รู้ดิตื้นตันกับน้องที่มีคนรักน้อง มากๆนะครับ ต้องเรียกวัฒนธรรมอุ๋งอิงไปเป็นสิ่งดีงามสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ วันนี้พี่อุ้มให้สายสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนอีกแล้วหนึ่งสาย สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อมีสายซ้อนเนาะ โทษทีนะครับ ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับผม จากไหนครับ
พูดถึง จาก ชลบุรีครับ
จากชลบุรีนะครับ แนะนำตัวได้นะครับคุณพี่
อ๋อชื่อเทนนะครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเทน ชื่อเทนนะครับ ที่แปลว่า
ชื่อเทนนะครับ
ก็อยากจะพูดถึงน้องหญิงอีลาหน่อยนะครับผม
ได้เลยครับพูดได้เลยนะครับ
โอ้ อายุนี่46ยัง47แล้วนะ ผมไม่เคยติดตามวงหมอลำวงไหนมาก่อนเลยในชีวิต คือ พอดูน้องอุ๋งอิ๋งที่ว่า คือพูดง่ายๆผมดูน้องอุ๋งอิ๋งครั้งแรกที่วัดจุกเชยจังหวัดชลบุรี
ครับผม
นี่เป็นหมอลำครั้งแรกที่ผมซื้อตั๋วเข้าไปดู
ครับ
โอ้โห เห็นน้องตอนนั้นน้องตัวเล็กๆแต่ว่าดู โอ้โหพลังเสียงดีดีมาก คือ
อืม
ต้องพูดตรงๆคือว่า
ครับผม
น้อง ไม่ใช่คนเสียงดีนะแต่ว่าผมฟังแล้ว มันมีเสน่ห์ มันมีเสน่ห์มากคือ ทำให้คนที่ไม่เคยติดตามหมอลำมาก่อนและไม่เคยติดตามวงไหนมาก่อนเลยนะ
ครับผม
ดูแบบผ่านๆเนี่ย ถึงต้องติดตามดูคลิปทุกคลิปเลยของน้องเนี่ย
อืมสุดยอดเลยครับคุณพี่
แล้วก็ กดติดตามทุกช่องของวงสาวน้อย
โอ้โห
ยูทูบเนี่ย
ครับอ๋ออันนี้เป็นสายสุดท้ายแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมจากไหนครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ขอ สงวนชื่อหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อได้เลยครับคุณพี่อยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ ศรีสะเกษอะไรค่ะ
ศรีสะเกษนะครับอ่ะวันนี้มีความรู้สึกอะไรจะบอกน้อง
มีความรู้สึก ที่น้องสัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
พูดกับ <coughs> พูดแล้วก็ ขนลุก ตื้นตัน
ครับ
ก็ไม่เคยดูหมอลำเนาะ
ครับผม
<laughs> ย่างไก่ย่างหมูไอ้นึ่งข้าวเนาะตื่นตี 4ทีนี้มันตื่นไม่ได้แล้วดู
ครับ <chuckles> ต้อง
คลิปน้องอ่ะ
อ๋อ
ประมาณ จะหลับนิดโอ๊ยตื่นขึ้นผวาแล้วกลัวไม่ได้ดูไง
คือถ้าเดาไม่ผิดคือคุณพี่ขายหมูขายข้าวขายอะไรใช่ไหมครับ
ต้องติดตาม ย่างไก่ย่างหมูขายก็
อ๋อย่างไก่ย่างหมูขาย
คนก็มาซื้อก็บอกว่าทำอะไรอยู่
โอ้ย <chuckles>
ก็ดูน้องอุ๋งอิง ก็เลยลืมไงโอ้ย
อ่ะทุกคนใครดูอยู่ร้องไห้กด7มา <laughs>
ร้องไห้จริงๆนะคะขนลุก
ครับ
วันนั้นโอ้ยเยอะเนาะเพื่อนเพื่อนนั่นแหละเยอะโอ้ยจะไปหาอุ๋งอิงไหมจะไปหาอุ๋งอิงไหม
<chuckles>
<laughs> ดูคลิปทำไมถึงร้องไห้ก็ไม่รู้นะขนลุกนะ
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยพูดมันกับแม่ติ๋มอะพูดเปิดเห็นก็โอ้ น้ำตาไหลเลย
ครับ
แกพูดดีมากแกพูดแบบโอ้ยไม่ถือเนื้อถือตัวเนาะ
ครับ
โอ้ยเด็กอะไรฉลาดจัง สุดยอด
สุดยอดนี่แหละเนาะเป็น
<chuckles>
เสน่ห์ของน้อง
จะดังไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะดังไปเรื่อยๆโอ้ยเดี๋ยวจะกดไลค์กดแชร์ให้ ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะจะได้ดู
ขอบคุณมาก ได้เลยครับจะให้อุ้มจัดรายการทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ <chuckles> จะได้ติดตามไง
คุณพี่ก็ต้องมาดูทุกวันนะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับแต่ก็ต้องขายของด้วยนะครับก็คือดูน้องแล้วก็ต้องตื่นเช้ามาขายของเลยนะเดี๋ยวลูกค้าหายนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องบอกลูกค้าเนี่ยให้ดูน้องเหมือนเราจะได้ตื่นมาเวลาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะก็ขาย ค่ะ เขาก็บอกว่าเออทำอะไร เออ ขอบตาดำหมดแล้วเลยแหละ
ขอบตาดำอ่ะเป็นทีมงานขอบตาดำเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้เป็นสายสุดท้ายแล้วสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ